สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม
แพนด้าแดงแสนน่ารักมาแล้วค่ะ น้องไทเกอร์ รอทุกท่านอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะจ๊ะ รีบมาหาน้องกันนะ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญสัมผัสความน่ารักของน้องไทเกอร์ แพนด้าแดง ผู้น่ารักที่เห็นแล้วจะหลงใหล ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกูดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม